สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ on air แล้วนะ ราชบุตรเขยที่รักนะคะ อย่าลืมแวะไปดูกันที่ วี ที วี Thailand ค่ะสำหรับในเรื่องนี้ production ดีนะแอดวานว่าก็เข้าไป survey มาต้องเรียกว่า survey เพราะว่ายังไม่ได้แบบตั้งใจดูอย่างจริงจังนะคะ ก็พอได้ยินว่า on air ก็เลยเข้าไปดูๆก่อน เอ๊ะเป็นไงนะก็จริงๆแล้วเนาะในระหว่างนี้เอาจริงละครที่เรารอให้เปิดกล้องถ่ายทำอย่างหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่นที่สามหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นของทางด้าน Tencent Video เหมือนกันเราก็อยากจะให้เปิดกล้องถ่ายทำแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ต้องรออีกกี่ปีอ่ะแต่ว่าทางด้านของคุณหวังจ้วนนะคะผู้ที่เขียนบทบอกว่าไม่เกินสามปีอ่ะพวกเราก็คงต้องตั้งไว้ที่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้แต่ก็คิดถึงแล้วเนาะอยากดูให้มันจบๆไปนะคะทีนี้พอเรื่องนี้ on air เนาะเรื่องใหม่ก็รอดูไปก่อนเรื่อยๆค่ะตอนที่เราดูเรื่องคือรอดูเรื่องที่เราอยากดูนะคะทีนี้สำหรับเรื่องนี้เองนะคะก็ถือได้ว่าเนื้อเรื่องก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็มีความอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็เรื่องราวของความรู้สึกเนาะอารมณ์ของมนุษย์อันซับซ้อนนะคะในเรื่องเนี้ยราชบุตรเขยที่รักค่ะเรื่องนี้มันมีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆชื่อว่าลูกเขยที่ดีที่สุดเออแต่ว่าชื่อละครเพราะกว่าราชบุตรเขยที่รักนะคะก็อย่างที่ทบทวนกันนิดนึงบอกเล่าเรื่องราวของเจี้ยนหมิงสู่นะคะซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะรับบทโดยคุณลู่อี้เซียวนะคะลูกสาวของตระกูลเจี้ยนในเมืองเจียงหนิงค่ะซึ่งเธอนั้นรอดชีวิตจากการแบบสังหารหมู่ครอบครัวมาได้แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือโดยลู่ซางนะคะซึ่งก็คือพระเอกของพวกเรานะคะรับบทนี้โดยคุณหวังจือฉีนั่นเองนะคะเป็นบัณฑิตเริ่มต้นจากผู้ยากจนค่ะเป็นบัณฑิตผู้ยากจนนี้หลังจากที่นางเอกของพวกเราสูญเสียความทรงจำนะคะทางด้านนางเอกกับพระเอกนั้นนะคะก็เดินทางไปเมืองหลวงด้วยกันเพื่อที่พระเอกก็จะไปสอบอะเพื่อนๆเอาง่ายๆไปสอบจองหวนนี้หลังจากที่เข้าไปในเมืองหลวงแล้วก็ต้องผจญภัยหลายๆครั้งเลยนะคะพยันอันตรายแล้วก็เรื่องลึกลับซับซ้อนเต็มไปหมดเลยค่ะจากนั้นนะคะทั้งคู่ก็แบบด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยกันก็ทำให้ทั้งคู่นั้นแบบรู้สึกแคร์ซึ่งกันและกันแล้วก็รักจนพัฒนาแบบเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งนั่นเองแล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันไปตลอดชีวิตนะคะละครเรื่องนี้ก็แน่นอนว่าถ้ามันเป็นเหมือนนวนิยายต้นฉบับองค์ประกอบของมันก็จะมีการดิ้นรนเพื่อแย่งชิงอำนาจนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของความรักแล้วก็มีเรื่องราวของการสืบสวนแล้วก็การทำธุรกิจด้วยในเรื่องค่ะก็รวมเข้าด้วยกันเลยนะคะเป็นจุดเด่นแบบที่ให้คนเราอ่ะชอบดูเรื่องราวแบบนี้นั่นก็คือการ ต่อสู้กลับนะคะ การสู้ชีวิต สู้มาสู้กลับของผู้หญิงค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็แน่นอนนะคะ นางเอกของเราเป็นตัวเดินเรื่องแล้วก็ต้องแบบต้องต้องฟื้นคืนความทรงจำเพื่อจะแก้แค้นให้ครอบครัวให้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยในส่วนของจีนโบราณที่เราดูกันก็จะมีแนวแบบที่ผู้หญิงมีความแข็งแกร่ง ผู้หญิงเลี้ยงตัวเองได้ ผู้หญิงทำงาน ผู้หญิงแหกกฎทุกๆอย่างของแบบจีนโบราณได้ ก็คือแต่ก่อนเขาจะให้ผู้ชายเป็นใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีละครนะคะที่เป็นแนวความโชว์ความแข็งแกร่งของผู้หญิงที่ปกติแล้วควรจะอ่อนแอค่ะ แต่ว่านางเอกของเรานั้นนะคะ ในเรื่องนี้ก็เป็นนางเอกสายเข้มแข็งเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าหลังจากที่สูญเสียความทรงจำไปแล้วเนี่ย ทางด้านเจี้ยนหมิงซูนั้นนะคะ เข้าเข้าไปที่เมืองหลวงแล้วก็ไปซื้อร้านขายเครื่องประดับทันทีเลยลงทุนทันทีเลยค่ะ จากนั้นก็เป็นแม่ค้าเลยนะคะ ดำเนินธุรกิจเป็นเถ้าแก่เนี้ยเจริญรุ่งเรืองสุดๆเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะ อาจจะเป็นด้วยโชคชะตาก็ได้ เพราะว่านางเอกของเราก็ได้มีโอกาสเนาะเข้าไปรู้ส่วนลึกเบื้องหลังนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตของตัวเองอ่ะของนางเองอย่างลับๆ แล้วนอกจากนี้ยังได้ช่วยนะคะ ตัวละครผู้หญิงตัวอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าแบบเหมือนพลังหญิงช่วยหญิงอะไรแบบเนี้ยก็มีให้เห็นในเรื่องนี้แน่นอน แล้วก็แน่นอนว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ เจี้ยนหมิงซูนางเอกของเราก็จะพบสถานที่ที่นางแบบเออรักมากอยากลงหลักปักฐานนะคะ แล้วก็ด้วยความฉลาดของนางอะไรของนางรับรองอยู่ที่ไหนก็รอดเอาง่ายๆค่ะสำหรับนางเอกนะคะของเรื่องแน่นอนว่าประสบการณ์ชีวิตมีความวุ่นวายยุ่งยากมากเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงของนางเอกก็จากเด็กกำพร้าก่อน แล้วก็คือเกิดมาชาติตระกูลดี จากนั้นก็กลายเป็นเด็กกำพร้าภายในข้ามคืนแล้วก็สูญเสียความทรงจำไปนะคะ จากนั้นก็ใช้ชีวิตยากลำบาก แต่ว่าก็ยังดีที่มีพระเอกอยู่เคียงข้างไปเรื่อยๆ ก็มีทั้งความเยียวยาซึ่งกันและกันเนาะ เยียวยาหัวใจ แล้วก็มีเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดีๆนะคะ ของนางเอกของเราเพราะฉะนั้นนางเอกไม่ได้จำเป็นว่าต้องความทรงจำไม่มีแล้วนางเอกจะจนก็ไม่ใช่นะคะ นางเอกก็สามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตั้งแต่ที่นางเอกยังไม่มีความทรงจำเดิมกลับคืนมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเติบโตของตัวละครนั้นมีหลาย layer มากหลายชั้นชั้นชั้นอย่างชัดเจนเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะนางเอกนั้นมีความฉลาดในเรื่องการทำธุรกิจการดำเนินชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะความจำเสื่อมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นางเอกเรื่องนี้ไม่ฉลาดนั่นก็คือเรื่องของความรักค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวดูๆไปนะคะ เราจะเห็นแหละว่าจะมีบทที่นางเอกนั้นดูแล้วหน้าหยุมหัวมากๆเลย เออ เข้าใจอะไรช้านะคะ พระเอกรักก็ยังไม่รู้ว่ารักอีกนะ ก็ชอบแบบเออ ไม่ใส่ใจหรืออะไรเงี้ย ให้พระเอกได้รู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้ นิยายเดี๋ยวนี้มันก็ต้อง มันก็ประมาณนี้แล้วก็เวลาถ่ายทอดมาเป็นละครเนาะบางทีเขาก็ปรับเปลี่ยนบทละครด้วยก็ไม่เป็นไรบางทีเราอาจจะได้บทละครที่ดูเข้มข้นแล้วก็นางเอกก็ไม่ได้ไร้เดียงสาในเรื่องความรักมากนักก็ได้นะคะแต่ว่าในนวนิยายต้นฉบับก็นางเอกเป็นเป็นคนที่ฉลาดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความรัก <laughs> ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะในการที่จะแบบเอ้ยจะแบบยอมรับว่าตัวเองรักพระเอกมากๆอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้เพิ่ง on air นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแอดวานยังไม่เห็นคำวิจารณ์นะคะเดี๋ยวแอดวานจะไปหามาให้แล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังว่าที่จีนเขาวิจารณ์ไปทางไหนนะคะดีนะคะหรือว่ามีอะไรเป็นข้อตำหนิอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้สำหรับที่เข้าไป survey ดูมาก็ถือว่าดีเนาะแล้วก็ภาพก็สวยด้วยแล้วก็นักแสดงเองเขาก็มีความสามารถแล้วก็หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะคะ character ของตัวละครนะคะอย่างนางเอกเจี้ยนหมิงซูเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกสดใส รอยยิ้มของเธอนั้นมีความล่าเริงแล้วก็ทำให้ผู้คนแบบตกตะลึงได้ค่ะคือแจ่มใสมีชีวิตชีวาแล้วก็ไร้เดียงสาผู้ชายก็จะชอบผู้หญิงแนวๆนี้เนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะด้วยถ้าเดี๋ยวอะไรเดียถ้าต้องเผชิญกับความยากลำบากไปเรื่อยๆนางเอกเนี่ยจะเติบโตขึ้นเธอจะมีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะนิ่งสงบแล้วก็รักศักดิ์ศรีมากค่ะมีออร่าของสตรีผู้สูงศักดิ์เอาง่ายๆมีมีออร่าของ lady อะลูกหลานแบบขุนนางอะไรแบบนี้ติดตัวนางมาเลยนะคะทีนี้ก็แน่นอนว่าลู่อี้เสี่ยวก็คงแบบไม่มีปัญหาหรอกเนาะน้องลู่อี้เสี่ยวแสดงได้อยู่แล้วนะคะต่อมานะคะคุณหวังหงอี้เองนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็มาเป็นพระรองเช่นเดียวกัน <laughs> ก็หล่อมากออร่าดีนะคะก็แน่นอนว่ามาเป็น fanboy ของนางเอกนั่นแหละเพื่อนๆตอนที่เขาเห็นนางเอกเนาะแสดงดีเนาะดวงตาของหวังหงอี้นะก็จะสดใสเป็นประกายเลยนะคะแล้วก็ท่าทางมีความอ่อนโยนขึ้นมากเลยล่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเราจะอยู่ทีมพระเอกหรือว่าทีมพระรองนะคะ <laughs> พระรองเป็นของพวกเรานะคะพระเอกให้นางเอกไปนั่นเองค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็ตัวของคุณหวังจือฉีเองนะคะก็เป็นตัวละครที่คือเขาเล่นมาหลายเรื่องแล้วล่ะแล้วเขาก็มีทักษะการแสดงที่ดีนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่าคุณหวังจือฉีนั้นคือรออยู่เรื่องเดียวคือรอบทละครที่มันแบบปังปุริเย่นะคะบทที่จะส่งเขาให้แบบมันดังเป็นผู้แต่งให้ได้เหมือนบทที่คุณหลี่อินลุยนะคะได้แสดงในเรื่องของลิขิตเหนือบุปผาเหนือลิขิตที่พวกเราดูในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นแหละค่ะเอาละค่ะเพื่อนๆอย่าลืมดูกันนะคะเดี๋ยวแอดวานก็คงจะเริ่มดูในวันวันเสาร์แหละคิดว่าเริ่มดูวันเสาร์นะคะเพราะว่าวันศุกร์นี้ก็คงจะเก็บเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็มีนิยายบางเรื่องได้มาใหม่นะคะแหมเสียเงินแล้วก็อยากจะอ่านเนาะมันมันติดไงคะคือเดี๋ยวนี้นิยายเขาก็แต่งยาวเนาะเราเราแบบซื้ออย่างสมมติว่าสองร้อยตอนอะไรเงี้ยอ่านแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะก็ต้องซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนยาเสพติดเลยนะนิยายบอกเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ หรือว่าท่านใดได้เริ่มดูเรื่องราชบุตรเขยที่รักแล้วก็มาคอมเมนต์บอกแอดหวานด้วยว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดีอย่างไรในความคิดเห็นของแต่ละท่านนะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ